สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ามื้อนี้อ้ายเอามาทิมไว้อ้ายไปซื้อของ บอกว่าเธอไปซื้อของเธอเอาฉันไปทิมป่าดอกไม้ได้บ่ว่าซั่นฉันสิมาเก็บดอกไม้ว่าซั่นไปจัดแจกันในสวนอีกพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังงามเนาะพุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นตัวพึ่งหลอกรอพึ่งไอ้มาเข้ามาในบ้านพร้อมจ้ะสวยงามสวยงามเบิ่งสวยงามอีหลีนะจ๊ะเนาะขอภาพนี้สวยๆค่ะ สวยงามอีหลีดอกไม้มาลงมือเก็บเลยเดี๋ยวเราไปซื้อของบ่ได้ไกลจากนี่จ้ะร้านอุปกรณ์หมู่สิมาหาว่าซั่นฝ้าวเก็บฝ้าวหักฝ้าวนั่นฝ้าวเมียบ้าน <laughs> ไปจ้ะพ่อแม่พี่น้องพาไปเบิ่งงามๆโอ้ยมาจ้ะพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้ยลมเอาเอามีดมากะคือเก่าหั่นล่ะมีดมากกับมือหักเอาคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <coughs> ต้องเจ็บท้อง <coughs> ดังอึดอึดอึดบ่แม่นหยังเด้อจ้ะต้องเจ็บท้องบ่แม่นหยังดอก <coughs> อ้าวโอ้ยน้ำแม่นะอันงามๆก็มาเกิดอยู่ในป่าน้ำพี่โอ้ยเนาะ <coughs> จ้ะงามก็มาเกิดอยู่ในป่าน้ำฝ้าวเก็บก่อนอ้ายแล้วสิมาหับ ตาลายอีกแล้วพวกเจ้า ดอกไม้งามๆบ่พาเก็บดีจักเทื่อพวกเจ้าว่า เก็บแบบลุกลี้ลุกลนหัวซักหัวขวม <laughs> โอ้ยเอาอยากมาก็มานำ <coughs> หมดนั่นละบางต้นก็เด็ดง่ายๆจังสิบางต้นก็หยาบเนาะจ้ะเนาะ <coughs> ต้นก็หยาบอ้ายว่าถ้าบ่ขี้คร้านเมียนติว่าซั่นเรื่องเมียนน่ะเรื่องเก็บน่ะเอาไว้ทีหลัง เรื่องงามนี่ขอจัดไปก่อนนะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮ้ยเนาะ <coughs> พุ่นน่ะสวยงามอีหลีพ่อแม่พี่น้องจ้าปีนี้น่ะเกิดบ่หลายเพราะว่าห้อยกระเจ้ามาถากมาไถออกพร้อมเนาะจ้ะเนาะพุ่น สวยงามนะจ๊ะเนาะ สีขาวมีบ่หลายพุ่น จะพาขึ้นไปฟังพุ่นก็ โอ้ เดี๋ยวอ้ายก็มาแล้ว โอ้ อันนี้กรอบดีจ้ะ พุ่นนะ กรอบดีขนาด โอ้โห พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกไม้ฝรั่งนี่จะแม่นสวยงามอีหลี ปีแรกๆ ที่มากันนั่น โอ้ย จะแม่นมันดกคักดกแน่ กำลังงามปีนั้นเนาะ <coughs> มาปีนี้เขาเจ้าไถเขาเจ้านั่นออกหมด กำลังปลูกสร้างว่าซั่นเถาะ ไถทิ้ง <coughs> ปีนี้สิมาเก็บเอาเม็ดแห้งมันไปไว้หว่านแถวถนนข้างบ้านจอยอยู่ ชาวบ้านจอยเขาเจ้าก็เอาเม็ดไปหว่านงามคือกันจ้ะ กำลังงาม ขึ้นนำข้างทางอะ กำลังงาม กำลังงาม วางไว้ก่อน โอ้ กรอบดี กรอบดีขนาดจ้ะ มึงดูนี่ โอ้ นี่ก็งาม โอ้ นี่ก็กรอบดีเลย โอ้ สุดยอด นะจ๊ะ สวยงามอีกแล้วพี่นะ นี่ก็ตา อ้าว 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 นี่แม่เธอ แม่งใหม่จังใดจังมา เกาะขนอยู่ขนตากัน <laughs> ขนตาก็คือจังบ่ยาว คือจังมาเกาะ เอ้า ทับกันพังหมดละอีแม่ข่อยบัดเทื่อนี้ โอ้ พี่จ้ะ โอ้ พุ่นน่ะ ไป ไป ไปฝ่ามาเด้ออ้าย <laughs> ฝ่ามาเด้อค่ะเด้อ เอนจอยกำลังม่วนกับการเก็บดอกไม้ป่าอยู่จ้า ไอ้ทิด เรากำลังตัดเห็ดเด้อมื้อนี้ แต่ว่าเราตัดแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าบ่ได้เก็บซื่อๆ พาจอยมาเก็บดอกไม้ก่อนว่าซั่น พุ่นน่ะ สวยงามขนาด อยู่กับป่าเขาลำเนาไพร สวยงามจ้ะ มาทางพี้กัน ตอดคุ้มตาเขาซะเนาะ เผิ้งนี่เนาะ เผิ้งว่าเธอมาหาแย่งน้ำหวานจากช่อดอกไม้ฉันว่าซั่น โอ้ อันนี้จ้ะ เอาดอกตูมไปนำ มื้อนั้นมาบ้านนี่ บ้านนี่บานคักทางนี่ มามื้อนี้บานแล้ว มามื้อนี้ก็บานแล้วพุ้นน่ะ มันบานก็บาน นี่จ้าพุ้นน่ะ สีนี้งามดี มาไปอ้าย ยัง <laughs> แต่เก็บดอกไม้กะตาลายยังสิฟ้าว ข้าตะเงือกเบิ่งผัวอยู่หั่นบ่ติ <laughs> ขอโทษจ้า ปล่อยเอาไว้ กำลังเป็นหมาก โอ้ เอ้า ตำกล่องข้างอยู่ กิ่งไม้พอดิบพอดี อ้าว <laughs> นึกว่ากิ่งไอ้ดอกไม้ ต้นหญ้าพะเจ้าค่ะ ต้นหญ้า ต้นหญ้า ได้หลายไปเฮ็ดให้มันไปสวนเจ้าของงามๆ เนี่ย ต้นดอกลูกปืนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ต้นดอกลูกปืนสวยๆ โอ้ พุ้นดอกสีขาวทางพุ้น เดี๋ยวสิเอาอยู่ เดี๋ยว ทางพี้กัน แล้วต่อยขุมตากันเด้อ ตัวผึ้งเด้อ แบ่งกัน ชื่นชมพวกเธอกินแล้วล่ะน้ำหวานนั่นน่ะ นี่ แม่นงามหลายเบิ่งแน่นี่ ดอกสีขาว ไปพอสลับกัน เอ้ย คันมันดินมันอันนุ่มนี่มาขุดเอาต้นเพิ่นไปปลูกคือสิไคเนาะจ้ะเนาะ ส่วนนั้นปีนั้นขุดไปปลูกก็บ่ติดให้ เพราะว่าต้องเอาเมล็ดเพิ่นไปเพาะปลูกแล้วมั้งนี่ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะไปเอากะต่ามาใส่ดอกไม้กันเด้อจ้ะ รวบรวมให้เบิ่งว่ามันหลายปานใด เบิ่งแหน่เบิ่ง อุ้ย นี่นะ จะมันเป็นชั้นเป็นชั้นบานเต็มที่ จะแม่นงามหลายนี่ เบิ่งแหน่นี่ สุดยอดเลย เดี๋ยวกะต่าก่อนจ้ะ ใส่ดอกกะต่ากันเด้อ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เต็มกะต่าแล้ว ไปเก็บเอาดอกตุ่มๆ ไปจักบาทก่อนจ้ะพุ้น สุดยอด สุดยอด เดี๋ยวพาไปจัดสวนงามๆ เด้อจ้ะเด้อ คือสิเต็มเลยล่ะบัดเทื่อนี้ คือสิเบิ่งงามคักกว่าเก่า <laughs> เดี๋ยวพาไปเอาดอกตุ่ม จะไปลักตัดดอกตุ่มๆ จักบาทก่อนเด้อ เป็นไดจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เบ้ย นี่ก็สวย นั่นก็สวย จับบ่หุ้ม <laughs> มันหลายโพด นี่ดอกสีขาวๆ เบิ่งแหน่จ้ะ อุ้ย เบิ่งแหน่ สุดยอดบ่จ้ะ สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ อุ้ย สวยงามอีหลีจ้ะ สวยงามอีหลีดอกไม้ โอ้ สะออนดอกไม้เด้ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะพุ้นน่ะ สุดยอด สุดยอด เอาล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เดี๋ยวสิพาถ่ายเบิ่งดอกงามๆ เด้อ ออกไปถ่าอ้าย อ้ายมาแล้ว กราบขอบพระคุณหลายๆ จ้ะ ปิดตรงนี้ก็แต่ว่าสิพาย่างออกไปนี่ สิพาถ่ายเบิ่งตลอดทางนะจ๊ะเนาะ มีความสุขหลายจ้ะ เอาละ คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะจ๊ะเด้อ กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย งามงามงาม เอาละ เอาละ สอนความงามของดอกไม้ <laughs> ความสวยงามจ้ะ เบิ่งหมวกเรากระบิดกระเบี้ยว สุดยอดอีหลีจ้ะ <laughs> สุดยอด สุดยอด